ตัวจี๊ดครับ ตัวจี๊ดกำลังจะขึ้นเสาไฟ
โอ้
หืม
ฉันทำไม
โอ้ โอ
<laughs>
้
สู่เขาอ้วน
แก่มือได้ครับนี่
โอ้ โอ้เอียงเลยวะ
เห็นบ่
เอียงเอียงบ่แม่นตีน เอียง
เสาโยกอ้วนเสาโยก
เฮ้ยมีแฮงอยู่มัน ยังครับมันเอาขึ้นต้นนี้ก็พอแล้วครับเนี่ย
เมื่อยแล้ว เมื่อยอยู่วะ
เมื่อยครับเมื่อย
อ๋อ
เอาเอาเอา
อ่า อ่า แต่เขามือสูงเนี่ย
<laughs> ไกลแล้วอ้วนไกลแล้วนี่เอาฮอนมองนี่นี่
อะไรครับ
มองไฟนี่
โอ้
ผมยังแปลกใจอยู่
ไป
โอ้
เส้นมันคือบ่มันคือบ่อั่นงอ
มันแข็งเลยจ้า
หลวงพ่อ
โอ้ อื้อเอือด
ดีดีได้อ้วน เอาละเอาละอ้วนพอละ เอาล็อกล็อก safety ดู safety หัดพุ่งเวิร์ด
ต้องเบิกใหม่แล้วครับงบประมาณต้องเบิกใหม่
ก่ายมันลอยตัวอยู่เฮ้ย
ดีแต่เตียงนะครับ
นี่ไหม
ว่าครับ
โหอ้วน ดีดี <laughs> ปล่อยมือนะอ้วน <laughs>
จานจาน
เว้ ย เป็นไงเลย เอาต่อต่อ safety แล้วก่อน โอ้แน่นอนแน่นอน
ทำ อี พี สองนะครับ
โอเคโอเค อีพีสองบุระสุดเศร้าบุระตัว เป็นไง เก่งว่าขาน่ะ
ได้อยู่ครับ เดี๋ยว
เมื่อย
จอยเด้อเนาะ
<laughs> โอ้ บอกงูคือว่าสิจ่อยได้ปีหนึ่งผู้
ได้จอยครับ เดือดร้อนมา
<laughs> อ้วนอ้วน อ้วน เสียบเข้าไปไม่อ้วน
มันมินไหมครับเสียวไหม
เอาจุกไปก่อนนะเออ เออ ถึงพื้นอย่างปลอดภัย ในการในการ คนอ้วนขึ้นได้เนาะเสาไฟ
อู้ลืมเก็บภาพ
เบ้อขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม
ไม่ไม่กันนะ
ขึ้นไปไหม <laughs>
<laughs>